พระอาทิตย์ตกที่หลังบ้าน พระอาทิตย์กำลังตกเราก็จะไปทำสวนตอนนี้เราเปิดน้ำไว้แล้วเราจะรื้อสวนเพื่อทำแปลงดาวเรืองนะทุกคน วิธีการก็ไม่ยากเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเราจะทำยังไง จากสวนที่เราทำไว้แล้ว นี่ก็จะมีดอกไม้อะไรเยอะแยะไปหมด สวนตรงนี้นะ สวนที่เราทำตรงนี้นะ เราจะรื้อสวนตรงนี้ เราจะรื้อสวนตรงนี้ออกนะคะแล้วเราก็จะปลูกดาวเรือง ก่อนอื่นต้องทำให้ ให้ดินดินนุ่มก่อน
นี้จะเอาดาวเรืองโปะใส่กระถางนะครับทุกคน
พี่อากิทำงานไวมากใกล้เสร็จแล้วแป๊บเดียว ทุกคน บรรยากาศยามเย็นที่บ้านเรา ฝั่งนี้คือบ้านสายหมอกเมื่อกี้ที่เราไปทำสวนนะก็คือบ้านสายรุ้ง นะอันนี้คือบ้านสายฟ้าส่วนฝั่งนี้บ้านสายลมแล้วก็ข้างนู้นคือบ้านสายน้ำส่วนบ้านหลังเล็กๆหน้าบ้านฝั่งนู้นก็คือบ้านสาย สายฝนนะคะบ้านสายหมอกจะมีปล่องไฟเป็นหลังที่ฟูจิอยู่ กับซูชิแล้วก็อากินะคะเดี๋ยวเราจะรดน้ำฝั่งนี้กัน ไปเปิดน้ำก่อน รดน้ำต้นไม้สดชื่นดีทุกคนมารดน้ำต้นไม้ด้วยกันลดโลกร้อนนะคะ ได้เวลา เตรียมลงดาวเรือง นี้เราจะรื้อตรงนี้เนี่ย รื้อตรงนี้ออก เธอเอามาไว้ตรงบันไดเนี่ยชั้นชั้นบนเนี่ย บายทุกคนเดี๋ยวไปตัดต่อคลิปแป๊บนะบายสิอากิ